สวัสดีครับ วันนี้ เอ็กจะมารีวิว เซตนี้เซต เอ บี ซี ที่สามารถต่อเป็นหุ่นยนต์ได้ อย่างเช่นตัวเนี้ย อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ พวกนี้ นี่ โดยโชว์หมุนไปรอบๆด้านนี้นี่ นี่หมุนไปรอบๆนี่ นี่ นี่ หมุนไปรอบๆเลยใช่ไหม นี่ ไปดูข้างในกันเลย นี่คือข้างในครับ นี่นี่คือข้างใน เริ่มจากตัวเอง ตัว เอ นี่ ไว้จะแปลงร่างให้ดูขั้นแรกเปิดปึ๊บ เอาหางออก อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ เปิด ขึ้นมาแล้วก็นี่ หมุนขาออกต้องหมุนขาออกก่อน หมุนขาออกหมุนขาออก นี่หมุน แล้วก็หัวสเตโกออกแล้วแต่ก็ หัวออก อาจจะทาง นี่เป็นสเตโกแล้วนี่สเตโก แล้วจะต่อไปเป็น ตัว B ตัว B นะนี่ตัว B ตัว B นี่ก็จะเป็นตัว B ให้ดูหมุนรอบๆหมุนรอบ ใต้ท้อง นี่หัวหาง หางใต้ท้อง นี่มาดูที่ B กัน มาดูที่ B กันครับ ตัว B ครับก็เอาแขนของทีเล็กออกครับ แล้วก็ เอาดึงขาออกครับสองข้างเลยครับ มาด้วยเลย แล้วก็ หมุนเท้าครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เปิด ไว้ เอาหัวออกมา แล้วปิดด้วยน้ำ เกือบจะเสร็จแล้วเกือบจะเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วอีกหนึ่งขั้นตอน ดูแปลกๆจัง อย่างไม่ดูแปลกๆนะ ชีวิตใจ ชีวิตจะอะไรชีวิตอะไรจะไม่มีหาง นี่หางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีเล็ก นี่ ต่อไปจะเป็นอบอนโตซอ ต่อไปจะเป็นเบคิโอซอรัส นี่ แบคิโอโทซอรัส ต่อไปตัว C C ตัว C เราจะ ขั้นแรก เราก็จะเปิดปีกออกก่อนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเปิดปีก ออก เป็นหัว ขา แล้วก็เราจะดึงขาแยกออกกัน จะไม่มีเสียงจะจะมีเสียงถ้ามีเสียงก็หน่อยๆนี่ ใกล้จะเป็น ตัวติดตอน ออกมา เป็น นี้ ออกมา ปีกทำไมไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ นี่ พยายามมีปีกไม่รู้ ไม่ใช่พยายามไม่มีปีก อืมคล้ายๆเทอร์โนดอน ใช่งั้นเอาเป็นเทอร์โนดอนแล้วกัน เทอร์โนดอน เทอร์โนดอนไม่มีแขน กับ นี่ ชิป นี่ เรียบร้อยเทอร์โนดอนยืนไม่ได้ นี่ ต่อไปตัวดี นี่ ตัวดีครับนี่ แล้วสามขั้นแรกแล้วก็จะเปิดเหมือนกัน เปิดเปิดแยกมุมออก นี่เจอหัวคนเข้าไปเอ้ย เอ้ยไม่ใช่ หัวไปโอ้สิ นี่ ขา กัน เหมือนมือ เหมือนมือคนนะ เอ้ยไม่ใช่นี่นี่มันคือขาแบกิโอ นี่จากที่ได้มานานแน่นะ ก็จะมีส่วนหนึ่งก็จะมีส่วนที่ ไม่ดูใหม่ด้วย นี่จากที่ได้มานานแล้วด้วย ที่ได้มานานมาก ได้มานานแล้ว นี่มา มารวมร่างเป็นหุ่นยนต์ เอาลองมาดูเอาของมาหน่อย นี่จะเป็นข้าง นี่จะเป็นทีเล็ก ทีเล็กเนี่ยเนี่ยหัวสั้นเล็กเจียวเอ้ยไม่ใช่ นี่นี่จะเป็นสเตโกซอรัสจะมีหนาม แล้วก็ ท้อง เล็กเจียวเอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้จะเป็นบนตัวคอยาวไม่เหมือนเลยเฮ้ยไม่ใช่ มันจะยาว นี่ตัวซีเทอร์โนดอนไม่มีอะไรเลย มีปีกกับขากับ นี้ อันมันจะแบบทุกตัว ชุบเริ่มจากมันเลย ชุบ นี่ตอนนี้เราจะมารวมกันเป็นหุ่นยนต์แล้ว เราจะมารวมกันเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย นี่เนี่ย แล้วก็ ขั้นที่หนึ่งครับ เราจะพับปีกกัน แน่นมากอยาก นี่ นี่ ส่วนหัว โดยเราอ่ะ ก็จะเอา หัวหุ่นยนต์มาก่อนหัวหุ่นยนต์มาก่อน นี่เอาหัวมา แล้วมันใส่แทน เราจะเอามือมาเก็บมือมาเก็บ ขาส่วนเราจะพับเก็บ พับหมุน หมุน หมุน พับเก็บ ส่วน A แปลงร่างกลับเป็น A เลย ส่วนเตโก A แปลงร่างกลับเป็นตัว A เลย กลับเลย นี่ แต่เราก็จะเอานี้เป็นเท้า แล้วมาติด เป็นเท้าเป็นขา ชิป ชิปนี่ ขาหนึ่งล่างแล้ว นี่ อุ๊บ ชิป ก่อนจะเป็นตัว นี่ กด ผิด ผิดก่อนผิดก่อน ส่วนเราจะเอานี้ ออก เป็นเท้าข้างหนึ่งเท้าข้างหนึ่ง เราก็จะเอา เดี๋ยวเราดูหุ่นยนต์ให้ดูอีกทีก่อน ที ชิปนี้เดินเดิน เดินเดินนี่ จำภาพไว้นะจำภาพไว้นะ เดี๋ยวเราก็จะเอา นี่มาติดตรงนี้ชิป เดี๋ยวก็จะเอาเท้าออกก่อน เท้าออก หลุดเลย มันก็ ของเล่นอย่างนี้ ก็ไม่ได้แบบแบบแน่นเลยตึกจิบเลยมาก ไม่ได้แน่นตึกจิบเลยมาก นี่ก็เป็นแบบนี้เลยมาก นี่ได้ถามแล้ว ส่วนเราถัดมาเป็นข้างบนหน่อยนึงเป็นแขนนะกัน เราจะตัวบนตูเนี่ย เก็บ เก็บหัว ไม่ต้องถึงขนาดเป็นอย่างนี้นะ ออกมา เราเป็นสี่ เดน ชิปสี่ นะ เราก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหนึ่งแล้วเราจะเป็นติดเป็นมือของยน ชึบ นี่ ติดข้างหนึ่ง ก็ติดกันเป๊ะเลย เร็วชึบ ดีเลย นี่ เราสามารถเอานี้ไปเล่นสู้ได้ นี่ชิงชงชิงชังได้ แต่ เราจะ เป็นร่างขั้นสุดยอดเลยนะร่างขั้นสุดยอดของร่าง ของเท่าที่นี้ เท่าที่มันมีจะทำได้ ร่างขั้นสุดยอดที่สุดเลย นั่นก็คือ เอ อาตจิ เชน โรจิไดมอนด์ ชื่อจะยาวแล้ว นี่ ข้างหนึ่ง แล้วก็จะขาออกด้วย ขาออกให้หมดเลย ขาให้หมด ขาทั้งหมดในโลกก็ออกเลยเฮ้ยใช่ดิ ขาออกแค่นี้พอ ร่างขั้นสุดยอดเลยจะบอกนะ บอกมันไปเร็วร่างขั้นสุดยอด เราก็ต้อง เอ ชิป โอเค ชุบ จิ ขาออกไปข้างนอก นี่ ติด จึ๊บ นี่ เสร็จเรียบร้อย ชิป ก่อน ก่อน เรียบร้อย หุ่นยนต์ เอ บี ซี ตัวที่หนึ่ง บ๊ายบายสวัสดีครับ แต่ยังไม่จบ มีตอนถัดไปด้วยครับ สวัสดีครับ